จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครุครูบาอาจารย์ต้องการสื่อสาร เรื่องใดสำคัญถึงคุณให้ไพ่เป็นตัวกลาง สื่อสารข้อความสำคัญ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครุครูบาอาจารย์ต้องการสื่อสาร เรื่องใดสำคัญถึงคุณโดยตรงเป็นข้อความสำคัญ ให้ไพ่เป็นตัวกลางสื่อสารข้อความสำคัญ Six of Cups ความสุขความทรงจำครั้งเก่าสิ่งเก่าๆที่เป็นความสุขที่จะหวนคืนกลับมางานเก่า บ้านที่เคยอยู่อาศัยเก่าความรักครั้งเก่าสิ่งเก่าๆบุญบารมีเก่าของของเก่าที่จะกลับมา King of Swords ราชาดาบความสำเร็จการต่อสู้ความมุ่งมั่นความพยายาม สิ่งที่ทำความพยายามความภาคเพียรจะนำทางสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ Eight of Swords หนึ่งดาบการเริ่มต้นการตัดสินใจการตัดสินใจที่แน่วแน่ เป้าหมายที่ชัดเจนในใจการต่อสู้ความพยายาม จะนำทางสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ราชินีดาบ การก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดแห่งความสำเร็จชัยชนะ บัลลังก์แห่งความมุ่งมั่นการไม่ยอมแพ้ การต่อสู้ความพยายาม ข้อความสำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์จักรวาลนำทาง ข้อความสำคัญ หกถ้วยความสุขความทรงจำครั้งเก่าของของเก่า สิ่งที่เป็นของคุณที่จะหวนคืนกลับมาชัยชนะ การต่อสู้การเริ่มต้นเดินทาง การเริ่มต้น การตัดสินใจทำในสิ่งที่ฝันเป็นที่หวัง สิ่งที่ทุ่มเทสิ่งที่พยายามจะนำทางสู่ความสุข ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่การนำทาง การหวนกลับมาของคู่บุญบารมี คู่แท้นักสู้แห่งภารกิจ นักสู้ชีวิตผู้ต่อสู้ผู้ผ่าน มรสุมชีวิตผู้ผ่านการเรียนรู้ผ่านปัญหามาอย่างมากมาย คู่บุญบารมีแห่งจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งคู่แท้การกลับคืนมาอีกครั้งของความรักครั้งใหม่ที่เป็นคู่บุญบารมีเก่า คู่รักเก่าที่จะหวนคืนกลับมา ราชาดาบ ราชินีดาบ จิตวิญญาณแห่งคู่บุญบารมีของรักแท้ คู่แท้แห่งนักสู้ นักสู้แห่งจิตวิญญาณ นักสู้แห่งจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งผู้นำแห่งแสงสว่างที่จะนำทางสู่ความสุขความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่